ออยคนบ้านบ้านฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ออยด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังผู้ชมที่เคารพรักทุกท่าน เรามาดูราคาทองของวันนี้กันบ้างนะคะ เปิดตลาดปรับลด 50 บาท ส่งผลให้ทองคำแท่งขายออกบาทละ 24,900 บาท ขณะที่ทองรูปพรรณขายออกบาทละ 25,400 บาท 30 มีนาคม 63 สมาคมค้าทองคำรายงานราคาทองไทยครั้งที่ 1 เมื่อเวลา 9:30 น.ราคาปรับลด 50 บาท จากเมื่อวันเสาร์ โดยทองคำแท่งซื้อบาทละ 24,700 บาท ขายออกบาทละ 24,900 บาท ทองรูปพรรณรับซื้อบาทละ 24,256 บาท ขายออกบาทละ 25,400 บาท ด้านราคาทองฟิวเจอร์นะคะ พุ่งขึ้นกว่า 20 ดอลลาร์ในช่วงเช้านี้ เนื่องจากนักลงทุนแห่ซื้อทองคำในฐานะทรัพย์สินที่ปลอดภัย หลังจากยอดผู้เสียชีวิตจากโควิด-19 ทั่วโลกพุ่งขึ้นอย่างรวดเร็ว ณ เวลา 6:46 น.สัญญาทองคำตลาดคอมแม็กส่งมอบเดือนเมษาพุ่งขึ้น 20.90 ดอลลาร์ หรือ 1.29% แตะที่ 1,649.90 ดอลลาร์ออนนะคะ ขอขอบคุณท่านผู้ฟังผู้ชมที่รับฟังรับชมข่าวสารที่ออยนำมาเสนอ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ